ข่าวรายวันวันนี้ 2 เลขเด็ดประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ข่าวแรกมาที่จังหวัดอุดรธานี ได้มีพิธีเปิดตัวเหรียญปู่ย่าคำชะโนดรุ่นแรก ซึ่งสร้างความคึกคักให้กับผู้เข้าร่วมงาน อาจารย์ก้อนคำลำโขงและเอ นักแสดงหนุ่มได้ร่วมงานเปิดตัว และจุดธูปมงคลเพื่อเสี่ยงโชค ปรากฏเลขเด็ด 951 และ 159 ทำให้คอหวยต่างพากันส่องเลข เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไป ต่อมาที่วัดกลางบางพระ จังหวัดนครปฐม นางชุติการชีวอารี แม่ของไบรท์วชิรวิชญ์ได้เดินทางมาแก้บนหลวงพ่อสมหวัง หลังลูกชายประสบความสำเร็จในทุกด้าน นางชุติการได้นำข้าวสารจำนวน 500 กิโลกรัม และน้ำดื่ม 1,200 ขวด และไข่ไก่สดจำนวน 3,000 ฟองแก้บน พร้อมทำพิธีบอกกล่าวเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมจุดธูปมงคลเพื่อให้โชค ปรากฏเลขเด็ด 539 ซึ่งทำให้คอหวยไม่พลาดที่จะนำเลขไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไป เรามาสรุปตัวเลขเด็ดที่ได้จากแต่ละข่าวกันเลยครับ เริ่มที่เลขเด็ดดาราดัง จุดธูปมงคลขอเลขเด็ดงวดนี้ได้เลข 951 และ 159 ต่อมาข่าวเลขเด็ดไบรท์วชิรวิชญ์แก้บนหลวงพ่อสมหวัง ได้เลข 539 และนี่ก็คือเลขเด็ดประจำวันนี้ ในวันพรุ่งนี้จะมีเลขเด็ดอะไรอีกบ้าง รอติดตามกันได้เลยครับ